ผมบอกเลยว่าเขมรวันนี้นะมึงหาประเทศอยู่เถอะฮุนเซนและฮุนเซนกับลูกมึงเตรียมหาประเทศอยู่เถอะและประเทศไหนจะให้มึงอยู่บ้างล่ะตอนนี้แล้วถ้าอินเตอร์โพลออกนะออกหมายจับมาดีไม่ดีมึงต้องไปขึ้นศาลนะมึงตายนะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้อย่าไปเที่ยวบ้าจี้ตามไอ้ข่าวพวกสลิ่มและบางคนบอกว่าโอ้ยเนี่ย ฮุนเซนประกาศยึดทรัพย์นะทักษิณหมดแล้วทักษิณตอนนี้ฮุนเซนยึดทรัพย์หมดแล้ววัดโทนี่ทักษิณก็ไม่โง่เอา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 เงินทองกับทรัพย์สินเขาไปไว้ที่เขมรหรอกไอ้คนแม่งปัญญาอ่อนปัดโท ขี้เปียกทักษิณไอ้ไอ้ไอ้ที่อยู่ในเขมรมันอาจจะเป็นแค่ขี้เปียกทักษิณไอ้ที่ทั้งดุ้นน่ะเขาไม่เอาไปไว้ในเขมรหรอก ไอ้แม่งไอ้ไอ้ไอ้พวกเสื้อแดงบางทีก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะ เสื้อแดงเนี่ยไม่ใช่ปัญญาแข็งนะปัญญาอ่อนเหมือนกันนะ เอะอะไรเนี่ยโหลวงตาเนี่ยก็เลยทักษิณโดนโดนยึดทรัพย์หมดแล้วที่เขมรก็ยึดทรัพย์หมดแล้วผมบอกยึดที่อะไรจักรยานเหรอ นะมึงมึงยึดยึดยึดทรัพย์ทักษิณที่เขมรเนี่ยทักษิณเอาอะไรไปไว้ที่เขมรล่ะเอาจักรยานเหรอ ไอ้เหี้ยยึดจักรยานเหรอหรือว่ายึดมอเตอร์ไซค์เหรอหรือว่ายึดตุ๊กตุ๊กเหรอ ไม่ทำไมถึงปัญญาอ่อนขนาดที่แม่งมองการเมืองไม่รู้เรื่องคนอย่างทักษิณเนี่ยแล้วจะเอาทรัพย์สมบัติไปไว้ที่ฮุนเซนเหรอเอาไปไว้ที่เขมรเหรอในโลกนี้ทักษิณไม่มีที่จะอยู่เหรอไม่มีที่จะไว้เหรอ แม่งทำไมปัญญาอ่อนกันเหลือเกินแล้วมึงมาถามกูทำไม ถามกูให้กูตอบอยู่เนี่ย การล้มรัฐบาลวันนี้เนี่ยนะมันทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากมันทำรัฐประหาร ทางทหารวันนี้เนี่ยเขายังมองว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำรัฐประหารเงื่อนไขเรื่องฮุนเซนเนี่ยตัดออกไปเลยทำรัฐประหารไม่ได้ ม็อบที่มันออกมาที่มันบอกว่ายี่สิบแปดนี่ออกและต่อไปก็จะออกอีกก็ผมถึงบอกเลยว่า รัฐบาลอยู่ครบเทอมม็อบไม่ก็อยู่ครบเทอมแต่ไอ้พวกที่ไปม็อบเนี่ยก็ได้กันนะพอปะปลายหรอกนะแต่ไอ้พวกหัวหน้าม็อบมันรวยเอารวยเอาเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เจ้าของรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็รวยมหาศาลและไอ้ทุนใต้ดินไอ้ทุนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้ทุนใต้ดินและไอ้พวกคาสิโนในเขมรอะไรต่ออะไรก็มาหนุนให้ล้มรัฐบาลกันดังนั้นดังนั้นวันนี้ทุนที่มาหนุนให้คนมาล้มรัฐบาลเนี่ยทุนพวกนี้มันเยอะ คนที่จะมาล้มรัฐบาลวันนี้มวลชนทั่วไปไม่มาครับผมคิดว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญคิดหนักครับ เพราะว่ารัฐบาลเขากุมหลักฐานไว้หมดแล้วและหลักฐานนี้หลักฐานนี้รัฐบาลส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรู้หมดแล้ว ว่ามีหลักฐานจริงทีนี้ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะไปเข้าข้างทางทางภูมิใจไทยเมื่อไหร่ทางฝ่ายรัฐบาลทวีสอดส่องและทักษิณก็จะยกเอาหลักฐานอันนี้ขึ้นมาศาลรัฐธรรมนูญตายทั้งรังคราวนี้และวันนี้เนี่ยนะที่ฮุนเซนอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับโกรธนะโกรธ ทางอุ๊งอิ๊งโกรธทางทักษิณมากก็เพราะอะไรก็เพราะว่าทักษิณจะไปปกป้องคุ้มครองนะคนที่ทั่วโลกเขากำลังแบนที่ทั่วโลกเขากำลังประณามว่าเป็นพวกฟอกเงินระดับโลกทักษิณเขาก็ปกป้องไม่ได้ นะแล้วก็วันนี้ในประเทศเขมรเองทุกหย่อมหญ้าเขารู้หมดแล้วแม้กระทั่งอินเตอร์โพลอินเตอร์โพลก็คือตำรวจสากลเขาก็เริ่มนะนี่ผมต้องไปเช็คข่าวอีกทีแต่ข่าวออกมาว่าอินเตอร์โพลเนี่ยกำลังที่จะนะออกหมายจับบางคนว่าออกหมายจับมาแล้วออกหมายแดงนะจับพ่อลูกฮุนเซนมาแล้วแต่ผมยังไม่เห็นนะให้ผมได้เห็นหมายแดงก่อนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อข่าวเช้าโชว์นะสหภาพยุโรปก็แบนไม่เอาด้วยนะครับแล้วก็อเมริกาวันนี้ขนาดมหาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งไม่ได้เกี่ยวการเมืองยังออกมานะและก็ข่าวของมหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยนะครับมันมีอิทธิพลไปทั่วโลกเพราะเป็นข่าวทางด้านมหาลัยที่อันดับติดต้นๆของโลก และมันเป็นข่าวทางวิชาการที่วิเคราะห์ออกมาให้เห็นชัดเจนว่าขบวนการค้ามนุษย์ก็ดีขบวนการฟอกเงินก็ดีขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ดีขบวนการสแกมเมอร์จากเกาหลีเหนือมาตั้งอยู่ที่พนมเปญและได้รับการร่วมมือกับบริษัทของหลานฮุนเซนที่นะชื่อว่าบริษัทฮุนวันนะครับและบริษัทฮุนวันหลานฮุนเซนนี่ก็ทำให้กับฮุนเซนนั่นแหละและวันนี้เนี่ยนะครับตระกูลฮุนกำลังที่จะกลายเป็นนะครับผู้ร้ายของโลกไม่ใช่กำลังเป็นไปแล้ว อาเซียนทั้งหมดและก็ในเวทีโลกเขารู้อยู่ว่าแก๊งการเมืองในประเทศไทยที่ไปสัมพันธ์กับแก๊ง นะฟอกเงินของเขมรวันนี้ก็คือแก๊งของสีน้ำเงินครับ ทักษิณกลับมาคราวนี้ เนวินก็บอกว่าเมื่อก่อนทักษิณออกไปกูเป็นลูกน้องทักษิณ แต่เมื่อมาดูแล้วว่าทักษิณมาวันนี้นั้นทักษิณแค่ว่าได้รับการอภัยโทษได้เข้ามาเล่นการเมืองแต่ของกูเนี่ยของจริง เพราะว่ากูมีทั้ง มี และกูมีนะเครือข่ายทั้งหมดของ พวกสลิมก็ดีอะไรก็ดี ทั้งหมดเนี่ยหนุนกูแล้วก็ทักษิณเนี่ยแค่ว่าได้กลับมาบ้านเฉยๆดังนั้นเนวินบอกว่าก่อนที่ทักษิณออกไปเป็นนายกูแต่กลับมาคราวนี้ต้องมาเป็นลูกน้องกู ความคิดอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกที่ทักษิณกลับมา เนวินก็ไม่ไว้ใจวันนี้รัฐบาลเขาใช้กลไกบริหารหรือว่ากระทรวงต่างๆเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะจัดการกับเรื่องสร้าง สนามบินส่วนตัวใช้เครื่องบินส่วนตัวนะเรื่องนะสนามกอล์ฟเรื่องนะครับเขากระโดงเรื่องคดีความที่ค้างคาอยู่และเรื่องนะครับไอ้เรื่องสร้างไอ้ไอ้ไอ้ตึกรัฐสภาที่แม่งนะสร้างมาไม่รู้กี่ชาติและยังไม่เสร็จเนี่ยทั้งหมดเนี่ยวันนี้จะถูกเคลียร์ถูกเช็คบิล นอกจากนั้นแล้ว เรื่องเจนเรื่องเป็นเรื่องตายคือเรื่องหัวสวการเอาไปอ้างนี่ผิดอยู่แล้ว นะการที่เอาไปอ้างว่าทำเพื่อข้างบนข้างบนสั่งให้ทำเพราะว่าวังสั่งให้ทำเนี่ยมึงผิดหนึ่งหนึ่งสองถึงขั้นแม่งติดเชื้อในกระแสเลือดอยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้ไอ้พวกขวัญอ่อนบอกว่าอุ้งอิงจะไปไม่รอดทักษิณจะไปไม่รอดไอ้พวกขวัญอ่อนทั้งหลายมึงขวัญอ่อนไปเถอะกูไม่ไปขวัญอ่อนกับมึงหรอกและกูก็ไม่เกี่ยวกับใครด้วย แต่ประกาศชัดเจนเลยผมจะร่วมสู้ผมจะร่วมสู้กับรัฐบาลร่วมสู้กับทักษิณสู้กับแก๊งอิทธิพลทางการเมืองนะผมไม่เอาด้วยกับพวกสแกมเมอร์ผมไม่เอาด้วยกับพวกคอลเซ็นเตอร์ระหว่างประเทศและผมเอาด้วยคนที่มีสมองที่ทั่วโลกยอมรับอย่างทักษิณ ส่วนตัวกับเนวินผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันและเนวินค่อนข้างที่จะนะครับชอบผมด้วย เคยให้คนมาติดต่อให้ผมเนี่ยไปอยู่ร่วมหลายครั้งอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ผมก็ขอบคุณบอกว่าผมไปร่วมกันไม่ได้หรอกครับนะ ก็เพื่อนผมคู่หูนะเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่กับเนวิน แต่ผมเองเนี่ยผมบอกแล้วบอกเพื่อนแล้วว่ามึงก็อยู่ก็อยู่ไปแต่กูว่าต้องไปแล้วกูอยู่ไม่ได้ก็กูทำอย่างนั้นไม่ได้ กูจะไปร่วมนะเพื่อที่จะมาทำลายผลประโยชน์ของประชาชนโดยอ้างแค่จงรักภักดีทำไม่ได้